คำถามน่าจะหมายถึงว่าพรรคเพื่อไทยเป็นของตระกูลชินวัตรหรือไม่ทำให้แม้พรรคเพื่อไทยจะถูกรัฐประหารไปนะคะตั้งแต่ไทยรักไทยรัฐประหารแล้วเกิดพรรคพลังประชาชนพรรคพลังประชาชนถูกยุบไปเกิดพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเราก็ยังอยู่ในใจของประชาชนเราชนะการเลือกตั้งทุกครั้งเพราะเรามีจุดแข็งอยู่สองอย่างคือหนึ่งเราเป็นพรรคที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยมีจุดยืนประชาธิปไตยสองค่ะพรรคเพื่อไทยมีจุดแข็งในเรื่องของนโยบายอย่างที่เรียนไปดังนั้นพรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรคการเมืองของตระกูลใดตระกูลหนึ่งแต่คนที่เป็นขวัญเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยจริงๆคือประชาชนค่ะขอบคุณค่ะ ตอบคำถามเมื่อสักครู่นี้ว่าการเมืองเป็นธุรกิจครอบครัวหรือไม่โดยดิฉันจะขยายความคำถามให้ทุกคนเข้าใจง่ายคำถามน่าจะหมายถึงว่าพรรคเพื่อไทยเป็นของตระกูลชินวัตรหรือไม่ ซึ่งดิฉันนะคะจะขออนุญาตเรียนว่าพรรคเพื่อไทยค่ะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเรามีรากฐานมาจากพรรคไทยรักไทยโดยหนึ่งในผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยคือดรทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นคนที่เข้ามาปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางการเมืองในประเทศไทยที่ก่อนหน้านั้นใช้เงินเป็นตัวนำแต่พรรคไทยรักไทยเป็นพรรคที่ทำให้การใช้นโยบายเป็นการต่อสู้ในสนามทางการเมืองถือว่าเป็นการเมืองแบบใหม่หลายนโยบายของเราเป็นนโยบายที่ยังอยู่ในใจของประชาชนไม่ว่าจะเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โครงการ รายได้ให้กับประชาชนหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นกองทุนหมู่บ้านเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ยังเป็นคุณูปการที่อยู่ในใจของประชาชนทำให้แม้พรรคเพื่อไทยจะถูกรัฐประหารไปนะคะตั้งแต่ไทยรักไทยรัฐประหารแล้วเกิดพรรคพลังประชาชนพรรคพลังประชาชนถูกยุบไปเกิดพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเราก็ยังอยู่ในใจของประชาชนเราชนะการเลือกตั้งทุกครั้งเพราะเรามีจุดแข็งอยู่สองอย่างคือหนึ่งเราเป็นพรรคที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยมีจุดยืนประชาธิปไตยสองค่ะพรรคเพื่อไทยมีจุดแข็งในเรื่องของนโยบายอย่างที่เรียนไปเพราะฉะนั้นแคนดิเดตนายกเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ในสนามเลือกตั้งแต่ส่วนที่สำคัญอีกสองส่วนนะคะก็คือว่าเรามีสสเขตว่าที่ผู้สมัครหลายร้อยชีวิตที่ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่น้องประชาชนรับฟังปัญหาของประชาชนเพราะฉะนั้นทุกนโยบายของพรรคเพื่อไทยเกิดเกิดจากการรับฟังเสียงของประชาชนทั้งประเทศทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยทุกคนคือส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยเราจึงไม่ใช่ส่วนพรรคของเราจึงไม่ใช่พรรคของตระกูลใดตระกูลหนึ่งไม่ว่าใครค่ะอยากเป็นนักการเมืองอยากเป็นนายกรัฐมนตรีอยากเป็นสสไม่สามารถส่งต่อโดยเหมือนเป็นมรดกทางการเมืองได้ต้องผ่านการเลือกตั้งเท่านั้นค่ะและพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตนายกทุกคนนายกรัฐมนตรีทุกคนตั้งแต่ดรทักษิณชินวัตรยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคุณแพทองธารชินวัตรถ้าอยากนั่งอยู่ในใจของประชาชนต้องไปหาประชาชนต้องชนะใจประชาชนประชาชนต้องเลือกเข้ามาถึงจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ดังนั้นพรรคเพื่อไทยไม่ใช่พรรคการเมืองของตระกูลใดตระกูลหนึ่งแต่คนที่เป็นขวัญเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยจริงๆคือประชาชนค่ะขอบคุณค่ะ
คำถามต่อไปครับผมโอ้ยเก่งมากเลยพอพูดคำถามต่อไปเงียบเลยทันที เหมือนเตะปลั๊กหลุดเลยนะฮะเนี่ย ขอบคุณมากนะฮะ